ค่ะมาคุยกันถึงเรื่องของการเรียกร้อง ใครไม่มาไลฟ์นี้พลาดมากนะ เพราะว่าครูดาเพิ่งมารู้ว่าจากการที่โทรมาปรึกษา 2-3 วันที่ผ่านมานี้ ทุกคนที่เป็นฝ่ายถูกอะหลงประเด็นกันหมดเลย หลงประเด็นกันหมด แล้วมั่วไปหมดคือเรียกจากพรบได้เท่าไหร่คะครูดา แล้วเขาให้แยกอะค่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอะตั้งหลักนะทุกคนครูดาเข้าเรื่องแล้วนะครูดาเข้าเรื่องแล้วนะคะ ใครแชร์ไลฟ์นี้คนนั้นได้บุญนะคะ ใครแชร์ไลฟ์นี้นะคะ แล้วไปถึงคนที่แบบว่า เขาไม่รู้อะคุณได้บุญนะคะ หลายคนอะพอฟังแล้วก็มีความรู้ไงว่าอ๋อพรบเรียกได้เท่านี้อ๋อเราจะสามารถเรียกได้จากพรบและประกันภาคสมัครใจถูกไหม เราจะมีความรู้แบบนี้ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงอะค่ะ ทุกคนจะมั่วแบบนี้นะคะ ไปแบบว่าแล้วเราจะเรียกร้องจากพรบได้เท่าไหร่ครูดาเรียกร้องจากประกันภาคสมัครใจได้เท่าไหร่ครูดาบอกหลายคนแล้วนะ ย้ำอีกครั้งและก็จะพูดอีกครั้ง พูดจนกว่าคุณจะเข้าใจว่า เวลาเราเรียกร้อง เราเรียกร้องจากคนผิด เราเรียกร้องเต็มจำนวน เราจะไม่เรียกร้องกระปิดกระปอยนะคะ แล้วคำถามที่หลายคนบอกว่าต้องรอให้รักษาเสร็จก่อนเหรอครูดา เวลาหนูจะไปเรียกร้องตำรวจบอกว่าให้รอให้รักษาให้เสร็จก่อน ถูกต้องค่ะ ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น คุณจะรู้ได้ยังไงว่าค่ารักษาพยาบาลเบ็ดเสร็จน่ะ มันอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าคุณยังรักษาไม่เสร็จ แล้วเวลาเราเรียกร้องครูดาบอกแล้วว่า ตกลงกันทั้งจำนวน กรมธรรม์ประกันภัยเขาจะคุ้มครอง ตกลงกันทั้งจำนวน นั่นหมายความว่าถ้าเราฉีกไปเอาค่านี้แหลมหนึ่งเอาค่านั้นแหลมหนึ่งเอาค่านู้นแหลมหนึ่งมั่วไปหมด ทีนี้ วิธีการที่จะเรียกร้องเต็มจำนวนนั้นทำอย่างไร คุณจะต้องไปดูคลิปที่ครูดาบอกเอาไว้ว่าคนที่เป็นฝ่ายถูก สามารถเรียกร้องในส่วนของมูลละเมิดได้ มูลละเมิดมีอะไรบ้าง เช่น 1 ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล อันนี้เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเขาจะมีสลิปค่ารักษาพยาบาลที่มันเป็นรายการต่างๆ รายละเอียดเท่าไหร่ โรงพยาบาลมีอยู่แล้ว 2 สลิปค่ารักษาอื่นๆ เช่นค่าเอ็กซเรย์ค่า นู่นนี่ที่มันนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่ทางโรงพยาบาลบางคนอ่ะเห็นไหมเวลาเขาให้ไปเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยเราต้องจ่ายนอกเขาเรียกว่าค่ารักษาพยาบาลที่มันต้องจ่ายนอกอ่ะ เก็บสลิปเอาไว้ 3 ค่าอะไรอีก ค่าอุปกรณ์อื่นๆ เช่นอะไรเราต้องซื้อผ้าก๊อซเราต้องซื้อผ้าพันแผลเราต้องซื้อไม้เท้าค้ำยัน เราต้องซื้อไม้สามขา เราต้องซื้ออะไรที่บางคนต้องใช้แพมเพิร์สนะคะ บางคนต้องซื้ออาหารเหลวอะเพราะลูกกินแบบอันนั้นปกติไม่ได้จะต้องซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ เก็บบิลเก็บสลิปไว้3ค่ะค่าเดินทางในระหว่างที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้ว มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อมาพบแพทย์เพื่อมาล้างแผล เพื่อมาตรวจอาการแบบนี้ค่ะ มันเบ็ดเตล็ดแล้วมันมีทั้งหมด 6 ข้อ ถ้าไม่เข้าใจไปย้อนดูคลิปครูดาที่ครูดาทำคลิปไว้ว่าแนวทางในการเรียกร้องในส่วนของมูลละเมิด นะคะ เห็นไหมมันมีย่อยๆ 6 ข้อ แต่พอรวมเบ็ดเสร็จกันแล้ว เป็นเงิน 1 ก้อน ซึ่งเราเรียกว่าเต็มจำนวนที่เราเรียกร้อง เขาเรียกว่าเวลาเรียกร้องอะตกลงกันทั้งจำนวน สมมุติ นะคะ และชี้อีกทีนะ ย้ำอีกทีนะว่า ใครผิดเราต้องเรียกร้องกับคนนั้น ไม่ต้องไปงงว่าอุ้ยก้อนนี้ฉันจะต้องแยกไปพรบก้อนนี้ ไม่ต้องตั้งหลักเต็มจำนวนก่อน ทีนี้เรียกทั้งจำนวนเรียกกับคนผิด หรือคู่กรณีเราที่เป็นฝ่ายผิด ที่เหลือนะคะพอเราเรียกไปแล้วปั๊บคนที่เป็นฝ่ายผิดเขาจะหาเจ้าภาพเองพูดภาษาบ้านๆที่เข้าใจง่ายๆคือหาเจ้าภาพคือถ้าเขามีพรบรถเขามีพรบรถเขามีประกันภาคสมัครใจเขาจะเรียกสองอย่างนี้มาเป็นเจ้าภาพจ่ายแทนเขา เข้าใจไหม ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นเบ็ดเสร็จคุณรู้แล้วว่าเนี่ย อุบัติเหตุครั้งนี้ชี้มาแล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูกทีนี้เราได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะรู้และครูดาแจงไว้แล้วว่าเรียกร้องมูลละเมิดอะไรและเราก็ไปเทียบเขียนทีนี้เขียนเบ็ดเสร็จเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทครูดายกตัวอย่างนะมาทีนี้เข้าเรื่องแล้วทุกคน นะคะทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ อันนี้ถูกไหมเนี่ยอ่ะโอเค มาดูเหตุการณ์นี้สมมุติว่าเรารวม สิ่งที่เราสูญเสียไปแล้วเบ็ดเสร็จคือเท่าไหร่ 150,000นะคะเรียกว่าเราเรียกร้องเต็มจำนวน 150,000นะแจ้งไปยังคู่กรณีว่าฉันจะเรียกร้องเนี่ย150,000นะแต่ใน150,000นั้นคุณต้องเขียนแจกแจงมาเรียบร้อยแล้วนะว่าค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่มีสลิปเท่าไหร่ไม่มีสลิปเท่าไหร่ค่าเดินทางค่านู่นค่านี่มันอยู่ใน150,000คุณต้องเขียนรายละเอียดให้เป็นนะไม่ใช่ไปกลมๆ150,000แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปแบบนั้นโอกาสได้ยากมาก เคลียร์นะ เคลียร์นะสมมุติเรียก150,000ทีนี้คู่กรณีเขามีพรบเขามีพรบถ้าในกรณีไม่ตุย ไม่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ความคุ้มครองของพรบคือจะให้สิทธิ์คุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายถูกเขาจะให้สูงสุดที่ 80,000 บาทไม่เกินนั้น เพราะฉะนั้นไอ้150,000ที่เราเรียกร้องไปพรบจ่ายแน่ๆมีเจ้าภาพแล้วหนึ่ง อันนี้คุณดายกตัวอย่างในกรณีที่คู่กรณีเรามีทั้งพรบและประกันนะ พอเราเรียกเขาไป150,000เขาก็เรียกพรบเขามาเขาได้เต็มที่แค่ 80,000 พรบนะให้เต็มที่แค่ 80,000 โอเค แต่เราเรียกเขาไป150,000ล่ะ ทีนี้ส่วนที่เกินจาก 80,000 ใครจะมารับช่วงต่อ ประกันภาคสมัครใจค่ะคำว่าประกันภาคสมัครใจก็คือประกันประเภท1 2บวก3บวกชั้น3ที่คุณทำเอาไว้นั่นแหละเรียกรวมกันว่าประกันภาคสมัครใจ เขาก็จะให้ประกันภาคสมัครใจเขามาจ่ายต่อส่วนที่เหลือ เห็นไหมไอ้คนเรียก150,000ไปเนี่ยไม่ต้องไปมั่วกับเขาไม่ต้องไปแยกให้เขาบางคนรู้แล้วโอ๊ยแล้วเราต้องยื่นแยกไปไม่ต้องแยกค่ะไปเป็นก้อนก่อน และเขียนไปให้ถูกว่ามูลละเมิดเนี่ยเราเรียกอะไรบ้างในก้อน150,000เนี่ยเวลาเราเขียนอะเราเขียนแยกแต่เวลาเรียกเราเรียกเป็นก้อนไปเลยเพราะเราสรุปยอดถูกไหมเราเขียนค่านู้นค่านี้ค่านั้นรวมกันปุ๊บรวมเป็น150,000เรียกกับคู่กรณีคู่กรณีก็จะไปเรียก เจ้าภาพ <laughs> ฉันทำพรบเอาไว้โอเคโล่งใจพรบอย่างน้อยพรบจ่ายแน่ 80,000 ทีนี้เขาเรียก150,000เหลืออีก 70,000 ประกันภาคสมัครใจมาช่วยจ่ายแทนเขาสรุป เคลียร์ไหมคะ150,000คนที่เรียกร้องไปไม่ต้องไปงงกับเขาค่ะเดี๋ยวเขาแจงรายละเอียดมาเองแต่คิดในทางกลับกันถ้า ถ้ารถคันนี้ที่เป็นฝ่ายผิดไม่มีพรบล่ะ พรบไม่มี พรบไม่มี รถคู่กรณีเราสมมุตินะอันนี้ครูดาอธิบายนะลองนึกภาพดูว่าถ้าเราเป็นฝ่ายผิดแล้วฝ่ายถูกเขาเรียกเรามา150,000นะคะ ถ้าเขาเรียกเรามา150,000แล้วเราไม่มีพรบ อันเนี้ยครูดาให้คุณสมมุติแล้วนะว่าเราคือฝ่ายผิดนะ แล้วคู่กรณีเรียกเรามา150,000นะรถเราดันพรบขาด ตายแล้วพรบขาดทีนี้ 80,000ตรงนี้ใครต้องจ่าย พิมพ์บอกครูดาหน่อยว่า 80,000ตรงนี้ใครต้องจ่าย 80,000ใครจ่าย เราถูกต้องค่ะพี่ตู่คนสวยเนาะพี่ดวงเนาะเราต้องจ่ายเองเพราะ ประกันภาคสมัครใจครูดาบอกแล้วว่าในหน้าตารางกรมธรรม์เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยตรงความคุ้มครองนะคะความรับผิดต่อบุคคลภายนอกข้อ 1.1 เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดตามพรบเท่านั้นเพราะฉะนั้นประกันภาคสมัครใจจะไม่มาจ่ายอีก้อน 70,000 นี้ไม่จ่ายให้ถ้าพรบไม่จ่ายก่อนประกันภาคสมัครใจจะไม่จ่าย เพราะในหน้าตารางกรมธรรม์ระบุไว้ชัดเจนว่าเขาจะจ่ายก็ต่อเมื่อ นะคะเป็น ความเสียหายที่เกินมาเป็นส่วนเกิน จากพรบเท่านั้น แล้วถ้าเราไม่มีพรบงานงอกค่ะ คุณต้องจ่าย 80,000 ก่อนเพราะถ้าคุณไม่จ่าย 80,000 ประกันภาคสมัครใจคุณจะไม่จ่าย 70,000 เคลียร์ไหมคะข้อนี้เคลียร์ไหมไปทีละขั้นตอนนะ ไปทีละขั้นตอนนะ แต่ถ้าเรามีแต่พรบหลายคนบอกว่าซื้อแต่พรบก็พอแล้วประกันภาคสมัครใจไม่ต้องซื้อหรอก ถ้าไม่ต้องซื้อเขาเรียกมา150,000พรบจ่ายแทนคุณแค่ 80,000 ค่ะบอกแล้วเขาจ่ายเต็มที่แค่ 80,000 ค่ะ อี 70,000 นี้ใครจ่าย ถ้าคุณไม่มีประกันภาคสมัครใจใครจ่ายคะ คุณก็ต้องจ่ายเพราะฉะนั้น ขาดได้ไหมพรบกับประกันภาคสมัครใจไม่มีได้ไหม ไม่มีได้ไหมเอ่ย ได้ถ้าคุณมีตังค์ ได้ถ้าคุณมีตังค์เนอะน้องพี่ตู่คนสวยเคลียร์ไหมคะเคลียร์ไหมนี่คือเคสที่ไม่ตุยนะ เคสที่แค่เรียกในส่วนของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็มูลละเมิดนะ ครูดาสมมุติแค่ยอด150,000นะ นี่กรณีไม่ตุยนะ อยากรู้กรณีตุยไหมคะถ้าอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาค่ะเดี๋ยวครูดายกตัวอย่างกรณีตุย